สวัสดีครับชาวทุเรียนมือใหม่ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทุเรียนที่ปลูกในบ่อปูนนะครับ บ่อนี้ปลูกได้ครบ3เดือนแล้วนะครับ ก็มาดูส่วนลำต้นดูนะครับ ในส่วนลำต้นข้างล่างนี้จะแตกใบออกมาเริ่มแตกใบให้เห็นดีออกมาดีเลยนะครับ กิ่งแรกออกไปก็มีใบไหม้นะครับแต่ก็ยังไม่แตกใบยอดให้เห็นเท่าไหร่นะครับ ดูก็ใบก็ยังเขียวดีอยู่นะครับ ดูปลายก็ ยังไม่ที่มีทีท่าว่าจะแตกเลยนะครับก็ยัง มีอยู่เท่าเดิมนิดๆเท่าเดิมนะครับตรงปลายก้านแรกตรงนี้นี่ครับก็ยังไม่แตกให้เห็นนะครับ กิ่งถัดมานะครับตรงลำต้นนี่ครับก็มีแตกออกมาให้เห็น แต่ตรงปลายกิ่งนี้นะครับ ก็จะมีแตกให้เห็นหน่อยๆนะครับเริ่มว่าจะมีการแตกใบให้เห็นนะครับตรงนี้ ส่วนแมงกินนี่ก็มีกินมานานแล้วก็อยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ นี่ครับก็ มีว่าจะแตกให้เห็นแล้วนะครับตรงนี้ ส่วนกิ่งถัดขึ้นมานะครับ กิ่งนี้ตามใบนี้มีกิ่งนี้มีใบร่วงอยู่นะครับ นี่ครับก็มีแตกออกมาให้เห็นครับตรงปลายก็เริ่มแล้วนะครับว่าจะมี แตกยอดออกมาให้เห็นแล้วนะครับตรงปลายยอดนี้ นี่นะครับปลายยอดนี้แต่แตกออกมาเล็กอยู่นะครับตรงนี้ ใบกิ่งนี้ก็ยังเขียวนะครับแต่มีใบร่วงนะครับแล้วก็มีใบไหม้ด้วยนะครับดูครับนี่ใบ มีอาการใบไหม้นะครับ กิ่งถัดมานะครับ กิ่งถัดมาก็มีแตกตรงก้านให้เห็นหน่อยๆนะครับ แต่ยังไม่เห็นว่าเป็นแตกใบนะครับ ดูปลายยอดนะครับดูตรงปลายเขาก็ยังไม่แตกนะครับอันนี้ กิ่งนี้ยังไม่แตกให้เห็นนะครับแต่ใบก็ยังเขียวดีนะครับ กิ่งสำหรับกิ่งนี้นะครับ ถัดมานะครับขึ้นมาข้างบน ตรงนี้ก็ยังไม่มีแตกนะครับ ดูตรงถัดมาเรื่อยนะครับก็มีใบไหม้ให้เห็นอยู่นะครับตรงนี้ก็มีใบไหม้ด้วยนะครับ ส่วนยอดสุดนี้ก็จะมีเหมือนจะแตกแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงปลายนะครับก็ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับ ก็เห็นแววแล้วนะครับว่ายอดก็ น่าจะแตกแล้วนะครับ3 เดือนนะครับถึงเห็นอาการนี้ขึ้นมาก็คิดว่าน่าจะรากน่าจะเดินหน่อยแล้วนะครับอย่างนี้ แต่ที่หนักๆก็คือมีอาการใบไหม้เห็นนะครับ แล้วก็มีใบร่วงด้วยนะครับ นี่ครับอาการใบไหม้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ปลายด้วยนะครับ แต่ตรงลำต้นนะครับมีแตกกิ่งให้เห็นนะครับ อันนี้มีปลายไหม้นะครับ ที่เห็นชัดๆที่เห็นมีแตกก็คือตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ที่แตกออกมาเห็นเยอะเลยนะครับสำหรับกิ่งอ่อนๆใบอ่อนๆอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะมาคอยอัปเดต ทุเรียนที่ปลูกในบ่อปูนมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ